สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องพัชชา Explorer นะคะ ก็อยากจะมาเล่าเกี่ยวกับตำนานของสวนอีเดนนะคะ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า The Garden of Eden หรือในภาษาฮิบรูนะคะ ก็ใช้มีตัวอักษรคำว่า Garden of Eden เหมือนกันนะคะ ซึ่งถ้าแปลเป็นไทยนะคะ ก็จะเรียกว่าเป็นอุทยานของพระเจ้า เป็นสถานที่บรรยายไว้ในพระปฐมคัมภีร์ไว้ว่าเป็นสถานที่ที่สำหรับพักอาศัยของอาดัมกับเอวา มนุษย์คู่แรกนะคะ สองคนที่พระเจ้าทรงสร้างขึ้น มีการบอกในพระคัมภีร์หลายๆตอนนะคะว่าในสวนเอเดนนะคะมีตำแหน่งที่ตั้งนะคะ บริเวณนั้นจะมีแม่น้ำสายสำคัญอยู่ 4 สายด้วยกันนะคะ ได้แก่แม่น้ำพิซอน แม่น้ำกีฮอน แม่น้ำไทกริก แม่น้ำยูเฟรติส ซึ่งอยู่บริเวณอาร์เมเนีย ยอดเขาอารารัต เยเรวาน หรือที่ราบสูงของอาร์เมเนียนะคะ ซึ่งบริเวณที่ตั้งตรงนี้นะคะ หลายๆคนก็บอกว่าน่าจะอยู่บริเวณประเทศอิรักในปัจจุบัน ซึ่งน่าจะเป็นบริเวณของคอของเคซัสโบราณ ซึ่งโดยเฉพาะน่าจะอยู่ใกล้ๆกับอาร์เมเนีย ที่ตั้งของแม่น้ำทั้ง 4 ก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่นะคะว่าแม่น้ำเนี่ยจะอยู่ตรงบริเวณประเทศอิรักในปัจจุบันจริงหรือไม่ เพราะว่ายังไม่มีหลักฐานอะไรที่เป็นที่แน่นอนในการสนับสนุนที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ของแม่น้ำที่กล่าวมานั้น ในวรรณกรรมของยิวนะคะ ยังมีการตั้งสมมติฐานกันว่าแม่น้ำตรงนี้นะคะ อาจจะอยู่บริเวณของเมโสโปเตเมีย ประเทศอยู่ในแถบของทวีปแอฟริกาหรืออ่าวเปอร์เซียก็เป็นไปได้ เพราะหลักฐานนะคะ บริเวณของแม่น้ำทั้ง 4 สายนะคะ ที่มาบรรจบกันส่วนใหญ่นะคะ ตรงนั้นจะเป็นบริเวณที่ค้นพบทองคำและยางไม้หอม ซึ่งเป็นพืชทางเศรษฐกิจที่สำคัญ แล้วก็ยังมีการตีความหมายไปต่างๆนานาของเกี่ยวกับที่ตั้งของสวนเอเดน สำหรับคนที่ยังไม่ทราบเรื่องราว แล้วก็หลายๆคนก็ยังไม่รู้เลยซ้ำว่าสวนเอเดนเนี่ยที่แท้จริงเนี่ยอยู่ที่ใดกันแน่นะคะ ก็ตามบันทึกพระคัมภีร์ไบเบิล สวนเอเดนนะคะ ก็เป็นแหล่งที่อยู่แรกๆของมนุษย์ ซึ่งเป็นสวรรค์สำหรับทุกอย่างบนนั้นนะคะ ก็อุดมสมบูรณ์ ล้วนแต่มีแต่สิ่งที่สวยงาม แล้วก็ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ ไม่มีการตาย แล้วก็ไม่มีความหิวโหยใดๆ แต่อาดัมนะคะกับอีฟที่เป็นมนุษย์คู่แรกที่พระเจ้าทรงสร้างขึ้นมาเนี่ย เขาทั้งคู่ได้ทำผิดกฎจึงถูกเนรเทศออกจากสวนอีเดน เนื่องจากเขา ไปทานผลไม้ซึ่งเป็นผลไม้ต้องห้ามของพระเจ้านั่นเอง ผลไม้ต้นนั้นนะคะเป็นผลไม้แห่งการเรียนรู้ถึงความดีและความชั่ว หรือว่าเรียกว่า เป็น tree of the knowledge of the good and evil นะคะ ดังนั้น มนุษย์หลังจากที่ ทั้งคู่ได้ถูกเนรเทศออกมา ก็อยู่ในสภาพที่ แตกสลายนะคะ ไม่รู้จักความดีความชั่วนะคะ นับแต่นั้นเป็นต้นมา สำหรับบทความนี้นะคะ เราลองมาหาคำตอบกันดูว่าสวนเอเดนเนี่ย จริงๆแล้วอยู่ที่ใดกันแน่ แต่หลายๆทฤษฎีหลายๆพระคัมภีร์นะคะ ก็เป็นคัมภีร์ไบเบิลที่เขียนในแต่ละบทเป็นวรรคๆนั่นแหละนะคะ ที่ได้บอกว่ามนุษย์พยายามจะ หลอกและก็เชื่อนะคะว่าสวนเอเดนนั้นมีอยู่จริง ทุกคนก็รอให้ค้นพบว่า คัมภีร์จะบอกใบ้ที่ตั้งของสวนเอเดนตัวนั้นไว้ว่าอย่างไร แต่ในคัมภีร์ก็บอกได้แค่ว่าอยู่ทางทิศตะวันออกและมีแม่น้ำทั้ง4ไหลออกจากสวนเอเดนนั่นเอง ซึ่งแม่น้ำสายหลักๆใน2สายที่อยู่ใน4สายนั้นก็คือแม่น้ำไทกริสกับแม่น้ำยูเฟรติส ซึ่งรายละเอียดต่างๆเหล่านี้หลายคนก็เชื่อว่า เป็นดินแดนที่อยู่ในอิรักอย่างที่กล่าวมาข้างต้น แต่เนื่องจากปัจจุบัน แม่น้ำไทกริสและแม่น้ำยูเฟรติสก็ได้ไหลผ่านทางอิรักทางตะวันออก แต่บางทฤษฎีก็บอกว่าแม่น้ำมีการเปลี่ยนทิศทาง เคยมีแม่น้ำ ที่ อยู่บนแอฟริกาบริเวณอยู่ทางตะวันออกอย่างที่พระคัมภีร์บอกเช่นเดียวกัน ซึ่งพระคัมภีร์ก็ไม่ได้ระบุไว้อย่างชัดเจนจริงๆว่าอยู่ ในทวีปหรือว่าแถบใดกันแน่ แต่ว่า แม่น้ำก็เคยที่จะไม่มี บริเวณทิศตะวันออกตรงบริเวณอิรักตรงนั้นด้วยเช่นกัน และเคยมีแม่น้ำอยู่ที่บริเวณแอฟริกาที่คนสันนิษฐาน ไว้เช่นเดียวกัน แต่เนื่องจาก ตามที่พระคัมภีร์ได้บอกไว้ มีการเกิดน้ำท่วมใหญ่ด้วยนะคะ แล้วก็บริเวณต่างๆก็ได้ถูกชะล้างบนโลกใบนี้ก็ทำให้ภูมิศาสตร์นะคะ เปลี่ยนแปลงไป นั่นหมายความว่า จริงๆแล้วสวนเอเดนที่เคยตั้งอยู่ที่นี่ในที่พระคัมภีร์บอก อาจจะไม่เหลือหลักฐานอะไรแล้ว ด้วยจากสาเหตุต่างๆ อย่างที่กล่าวไว้ ภูมิศาสตร์มีการเปลี่ยนแปลง โลกมีการเปลี่ยนแปลงไป ทำให้ผู้เชี่ยวชาญหลายคนก็อาจจะบอกว่าอิรักบ้าง หรือไม่ก็ อาร์เมเนียบ้าง แต่ก็บางคนก็บอกแอฟริกาบ้าง ตอนนี้ทฤษฎีต่างๆที่มีการถกเถียงกันอยู่เนื่องจากภูมิศาสตร์มีการเปลี่ยนแปลงไป จึงทำให้ไม่มีใครทราบ ว่าสวนเอเดนนั้นจริงๆอยู่ที่ใด ใคร ลองหาคำตอบได้จริงๆ อาจจะอยู่ใน ที่ที่ใดที่หนึ่ง ซึ่งตอนนี้ก็ยังเป็นปริศนากับทุกๆคน คนที่จะรู้ก็คือพระเจ้าเท่านั้น และเรื่องราวของสวนเอเดนก็อาจจะเป็นปริศนาที่ไม่มีใครและไม่มีวันไขปริศนานั้นได้ แต่หากเป็น และเพื่อนๆล่ะคะ คิดว่าสวนเอเดนนั้นมีอยู่จริงหรือไม่ เพื่อนๆลองไปค้นหาดูนะคะ ถ้ามีแล้วมีข้อมูลอย่างไรก็สามารถแชร์กับเพื่อนๆคนอื่นได้นะคะ สำหรับพัชชาก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้วันนี้ทุกคนจะมีความสุข แล้วก็สนุกกับคลิปวิดีโอนะคะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ